ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Reality Update The Comedian Thailand Show เช่นเคยนะครับ ทุกๆเย็นทุกๆบ่ายวันอาทิตย์นะครับ เวลา 15:30 น.กับพิธีกรสุดหล่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าตี๋ก้าววรเดชสังปริเมนครับ
เชิญเลือกอุปกรณ์ครับ
ถ้าจะให้ผมเลือกข้าจะเลือกเจ้านะ อย่านะ คุณอยู่ไหนอะรถ โอ้ช่วยฉันด้วย ฉันถูกข่มขืน รถ ใครข่มขืนคุณ ไม่รู้ ฉันจำได้เพียงแต่ว่า เขาเป็นตลกรุ่นใหญ่ ชื่อขึ้นต้นด้วยนอนหนูอะใครทำคุณรถ คุณต้องช่วยฉันนะ คุณต้องช่วยฉัน ผมช่วยคุณอยู่แล้ว เขาคือใครอะฉันจำไม่ได้ ฉันรู้ว่าเขามีพุงนิดๆอะได้เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเดี๋ยวนี้มันน่านัก
หมายเลขต่อไปครับ 014 โดบ
สวัสดีค่ะ คุณครูแนนวัทิยานะคะ สวัสดีนะคะ และก็สวัสดีคุณลุงโน้ตนะคะ คุณลุงโน้ตโน้ต
จ้า
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะค่ะนะคะ คุณครูแนน ไม่ใช่ค่ะ คุณครูแนนคุณครูคนแรกนะคะ คุณครูเก๋สามมิติ สวัสดีค่ะ
ต่อไปใช้อุปกรณ์แสดงเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเลือกล่มนะคะว้ายต้นไม้อุ้ยหนูเป็นคนไทย หนูเจอต้นไม้และหนูไม่มีตังค่ะ แต่หนูมีกระป๋องแป้งค่ะ ขอนะคะ เทกระป๋องแป้งหน่อยนะคะรูปนะคะรูปอุ้ยใบมันหล่นค่ะนะคะ ขอนะคะงวดนี้นะคะ เด็ดๆค่ะนะคะอ้ายไปเลยค่ะ
หมายเลขต่อไปครับ
หมายเลข 015 น้องบอสครับผม
โอ้โห คนไทยสมัยนี้แปลกอย่างนะ เขาบอกว่ายิ้มทุกๆวันนี่ดีนะครับ เขาบอกยิ้มหนึ่งครั้งเนี่ยน่าจะออกสีชมพูชมพู ยิ้มสองครั้งน่าจะออกสีแดง แต่ทั้งยิ้มทั้งวันนี่สีธัญญาเลยครับที่กรุงเทพ <laughs> มีให้ชมตลอดเลย โอ้โห ประมาณนี้ครับ
โอเคครับหมายเลข020น้องแบงค์ครับ
พี่ทอมฮะว่างไหมฮะ ว่างว่างใช่ไหมฮะ
ว่าง ว่างครับ
ช่วยสะกิดพี่กระต่ายขึ้นมาเป็นรีวิวให้ผมหน่อยฮะ
อ้าว
อะไรวะ
รบกวนสะกิดพี่กระต่ายขอเสียงตบมือกับพี่กระต่ายสักนิดหนึ่งฮะ
เลือกคนสวยซะด้วย
เดี๋ยวเชิญนั่งฮะเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้กับพี่กระต่ายพี่กระต่ายคิดว่าพี่กระต่ายเป็นนางเอกละกันเดี๋ยวผมเป็นพระเอกจะมาสืบทอดความลับให้กับพี่กระต่าย
และในตอนนี้ในเวลานี้ ร่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวดังเป็นเหมือนพยานรักขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะมีแค่คุณคนเดียวนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว
ถ้าคุณคิดว่าคุณห่างไกลจากผม คุณเอาแว่นอันนี้ไป มันคือแว่นสามมิติ ถ้าคุณอยู่ไกลจากผม คุณใส่ปุ๊บคุณจะเห็นผมทันทีเลย ไม่ต้องตกใจฮะ อันนี้แว่นสามมิติฮะ อย่าใส่นะ ถ้าใส่ปุ๊บจะเห็นผมในทันทีเลย ไม่เชื่อลองได้เลย
หมายเลขต่อไป
หมายเลข 021 น้องขวัญข้าวครับผม
ข้าว
วันนี้ขวัญข้าวเตรียมการแสดงมาเป็น ชุดการแสดงจินตลีลาค่ะ อาจจะไม่สวยเหมือนนางฟ้าแต่ก็ใกล้เคียงค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญเลือก อุปกรณ์เลยค่ะลูก
อุปกรณ์
ฮัลโหล แกอยู่ไหนอะ นี่วันนี้ฉันไม่เดินห้างพารากอนมา ฉันได้เกงในจีสติงมา ฉันไม่อยากจะพูดเลยแก มันเลิศหรูสแมนแตนมากเลยแก คือแบบว่าถ้าใส่แล้วแบบว่า โอ้ว้าว แกต้องมาดูให้ได้นะห้องฉันน่ะ เพราะว่ามันเลิศมากเลยแก มันใส่เข้าไปนะตรงเป้าเลยแก โอ้ แกไม่อยากจะพูด แกต้องมาดูเองอะแก ฉันแบบ <laughs> ฉันโอเคแกฉันปลื้มมากฉัน love เลยแกต้องมาดูให้ได้นะเย็นนี้ทุ่ม 1โอเคปะ
002 นัน
นะครับผมขอเลือกอุปกรณ์ ฮัลโหลสวัสดีครับ แม่หรือเปล่าครับ ใช่ลูก แม่ครับวันนี้ผมจะกลับมาจากจังหวัดปัตตานีแล้วนะ ตอนนี้ผมได้ลางานจาก ทหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ทหารได้พัก ให้เวลาผม7 วันนะฮะตอนนี้ผมก็อยากจะกลับไปหาแม่ แม่ก็คิดถึงลูกเหลือเกิน ลูกจ๋า กลับมาหาแม่ได้แล้ว ทำไงดีเนาะ เราก็มีของฝากที่จะฝากให้แม่ด้วยละสิ
แล้วอะไรที่เกี่ยวกับผ้า
อยากจะให้เป็นของขวัญกับแม่ครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมายเลขต่อไปนะครับ011น้องหนึ่งครับ
บอกว่าในฐานะคนใต้คนหนึ่งนะครับก็ยัง รู้สึกถึงมรดกไทย วันนี้ผมก็ขอยกตัวอย่างสักนิดสักน้อยนะครับเพราะว่าผมในก็อยากจะให้ได้รู้ถึงว่าผมยังรับถึงมรดกทุกภาคนะครับทุกแขนงครับผมวันนี้ขอ ร้องก่อนลิเกสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่งทนท่าพระ ฉันเป็นลิเก นะจ๊ะ บ้านอยู่ท่าพระฝั่งทน
เป็นลิเกนะจ๊ะ
จ้า
บ้านอยู่ท่าพระฝั่งทน
ขอบคุณจ้า
ไปไหนอะ
ก่อนเลยอ่ะ
ครับ
แหมล่มนี่ขายดีล่มนี่ดังมาก
เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลขึ้นไหลส่ง กระทงของเราแย่ ทาง มองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจ๋าหนุ่มนาลำพึง วันจืด เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆก็คุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นอารมณ์พัดเย็นๆแล้วเดินเล่นไปกลางนา
พับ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  เหนื่อยเอาเป็นยาดมได้ด้วย
ขอดมยาดมหน่อยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องหนึ่งครับต่อไปคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายเลยครับ019น้องเสกครับ
ช่วยตบมือให้กำลังใจผมและตบมือให้กับกำลังใจเพื่อนๆผมทุกคนครับเชิญชมหนังตะลุงครับ
อาจสวัสดีกับเพื่อนเก่ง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 ไอ้ดุยใช่แหลงกลางแหลงกลางอ๋อแหลงกลาง นั้นโน้ตเราได้เมียน้อยเป็นคนใต้ไว้เท่ง ฮะเราแหลงใต้ได้ไม่มีแกไม่มีเมียน้อยไม่มีอ่ะไม่มีเราอย่าแหลงใต้เราแหลงกลางวันนี้ชัดเจนพี่นอนบูญ ขอบคุณมากครับ
อุปกรณ์ครับหยิบอุปกรณ์เลยครับ
วันนี้วันลอยกระทงใกล้จะถึง วันแม่แล้วนะฮะ ปีหน้าครับปีหน้า ผมอยากจะร้องเพลงให้ฟังนะฮะ แม่ เรานี้มีเพียงคนเดียว ช่วยกันเลี้ยวมองแม่แกที
เอาละครับตอนนี้คณะกรรมการของเราก็รวบรวมคะแนนและตัดสินออกมาแล้วครับว่าใครจะได้เป็นตัวแทนของภาคใต้นะครับ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ตื่นเต้นมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าผมเคยอยู่ในช่วงนี้มาก่อน
เป็นไงบ้าง
ซึ่งตอนนั้นแบบสั่นมากแล้วก็โดนแบบกรรมการบอกว่าเสียใจด้วยค่ะ แล้วแบบเราก็ตื่นเต้นแบบเสียใจด้วยค่ะเราไม่เข้ารอบแน่ๆ
เดี๋ยว
เสียใจด้วยค่ะคุณไม่ได้อยู่ภาคเหนือแล้วคุณเป็นตัวแทนภาคเหนือค่ะโอ้โหดีใจมากครับตอนนั้นมันพลิกแบบพลิกมากๆเลยครับ
เหรอ เอางี้ว่าเดี๋ยวเรามาดูที่มาลุ้นน้องๆที่เขาว่าเขามีความคาดหวังแล้วมีความดีใจเสียใจแค่ไหนแล้วแต่เอางี้ขอเชิญ
ครับผม
คนแรกกันเลยนะฮะ002น้องสอนครับ เป็นไงคาดหวังไว้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะมากครับทำเพื่อแม่ด้วยครับ
แล้วถ้าเกิดไม่ได้
เสียใจ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมรับอัดรุ่นพี่เลยครับ
คำตัดสิน อยู่ที่ครูเก๋ครับ
ก็ ครูค่อนข้างทำใจลำบากนะครับ ก็ ต่อไปนี้ก็จะเป็น คำตัดสิน สำหรับน้องอดิศร เนื่องจาก วันนี้เป็นวันที่เรามีความประหม่า เพราะฉะนั้น แต่ด้วยพื้นฐานของอดิศรเนี่ยเป็นคนมีความมั่นใจแล้วก็มีความสนุกสนาน ครูก็คิดว่า อยากจะให้อดิศร ได้ไป ประหม่าต่อที่กรุงเทพนะครับขอให้คุณได้ผ่านไปเป็นตัวแทนของภาคใต้ครับ
ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยนะครับ
ไปลงไปหาครูเก๋
ดวงใหม่ ดวงที่เปล่งแสงอยู่ปลายฟ้าไกล ข้ามเหล่าขุนเขากว้างใหญ่ สูงกว่าภูผาใด ปลุกพลังให้เราคว้าไขว่
โอเค โชคดี
ความหวังพาเราก้าวไป บนเส้นทางฝัน สู่ดาวดวงนั้น The Comedian
คนต่อไปนะครับ 005 ปาล์ม
บนเส้นทางฝัน
เป็นไงบ้างครับ2 วันที่ผ่านมา
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่เรามาถึงจุดนี้ค่ะ
น้องปาล์มครับ การตัดสินครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่ผมเพียงคนเดียว